ดูข่าวเรื่องประตูห้องน้ำล็อกเนี่ย แล้วเปิดไม่ได้ สมมุติว่ามันเปิดไม่ได้แล้วกัน แล้วเราอยู่ในห้องน้ำคนเดียว อันดับแรกทำไง ถ้าไม่มีการขอความช่วยเหลือใครได้ดูประตูก่อน ถ้าประตูเรามีระเบียง เอ้ยมีระแนง อะไรเนี่ย แบบนี้ ล้วง ล้วงออกไป มือล้วงออกไป เราไปเปิดจากข้างนอก ถ้ามันเป็นพลาสติกนี่ดึงมันออกได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นประตูไม้แน่นๆทำยังไง หลังจากตั้งสติได้แล้วหางี้ครับ บางๆ หลอดยาสีฟันสอด สอดเข้าไปแล้วค่อยๆดัน ดันมัน ลองดู ดันมันเข้าไป ได้ไหม ตอนซ้อมทำได้ ถ่ายจริงทำไม่ได้ อ่า นี่ไง ไม่รู้เหมือนกันว่าได้ทุกบานไหมนะ ลองอีกที สอด หลอดยาสีฟันบางๆเข้าไป แล้วก็ นี่ เห็นไหม อืม เข้าไป นี่ล็อกยังอยู่ เปิดโชะ